สวัสดีครับ นี่ก็ ที่ห้านะครับเป็นเรื่องของการสื่อสารยุคดิจิตอลครับ เรามาดูกันว่าบทนี้เขาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเรื่องของการ สื่อสารพื้นฐานนะครับ ว่ามันมีการสื่อสารยังไงนะครับ แล้วก็เวลามันเปลี่ยนยุคนะครับ ไปอยู่ในยุคของดิจิตอลเนี่ยมันมีรูปแบบยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีแนวทางในการสื่อสารนะฮะให้มีความหมายและมีคุณค่ายังไง นะครับ เมื่อเรา ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเยอะๆเนี่ยมันก็มันก็เริ่มมีความไม่ปลอดภัยนะครับงั้นเราก็ต้องรู้จักการ จัดการความปลอดภัยเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับในการสื่อสารนะครับ รวมทั้งวิเคราะห์การประยุกต์ใช้ว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้าไปช่วยในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราควรจะรู้มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานการสื่อสารนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์นะ มนุษย์เนี่ย ต้องอาศัยการสื่อสารในการดำรงชีวิตนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรเองได้ทุกอย่าง นะครับ บางอย่างเราต้องพึ่งพาคนอื่น การสื่อสารจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต นะครับ แล้วก็มนุษย์เป็นสัตว์สังคมด้วยนะครับ ดังนั้น วิวัฒนาการการสื่อสารมันก็จะพัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มนุษย์เนี่ยก็เรียนรู้การสื่อสารมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มันก็เริ่มมีเรื่องของภาษากายจนเป็นภาษาพูดนะครับ จนกระทั่งเราสามารถสร้างอักษรสามารถ สร้างรูปแบบการเขียนต่างๆได้ แล้วก็มันก็โอ้โหดำเนินมาเรื่อยๆครับ อย่างเช่นอีโมจิอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่าการเอารูปมาโชว์เงี้ยจะแทนการสื่อสารได้ นะครับ มันอาจจะมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนาะเวลาเราเขียนอะไรนี่ก็เป็นรูปไอคอนเป็นรูป ไม่ใช่ตัวหนังสือนะเป็นรูปวาดเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เมื่อเทคโนโลยี มีการเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็เลยเกิดเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ ให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าสื่อหลอมรวมนะก็คือสามารถที่จะให้ผู้ส่งสารผู้รับสารสารหรือช่องทางการสื่อสารต่างๆเนี่ย ทำให้มัน แนบสนิทนะฮะ แนบสนิทนะครับว่า เราสามารถสื่อสารกันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรู้เลยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ในยุค คนรุ่นใหม่นะฮะนี่ก็ไม่ใช่ millennial นะ Gen Z แล้วนะฮะ Gen Z ก็เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากนะ ตื่นมาเนี่ยต้องเปิดแชทดูแล้วนะครับ แทนที่จะไปอาบน้ำใช่ไหมเราดูก่อนว่ามีใครทักมาหรือเปล่ามีงานอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็น หลักการสื่อสารเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราใช้กันอยู่แล้วทุกๆวันนะครับผมคิดว่านักศึกษาเก่งกว่าอาจารย์อีกนะครับเรื่องการสื่อสารเหล่านี้นะ อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าในการสื่อสารเนี่ยมันต้องการสิ่งที่เรียกว่าสื่อแล้วก็สารแล้วก็ผู้ส่งสารผู้รับสารใช่ไหมทีนี้ ทำยังไงให้การสื่อสารมันรวดเร็วครับถ้าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณจะสื่อสารกันต้องนั่งรถม้าไป หรือต้องส่งผ่านนกพิราบเนี่ยครับมันทำให้รู้สึกว่ามันมีการต้องต้องมีนกพิราบนะต้องมีอากาศให้นกพิราบบินนะอะไรเงี้ยนะครับ บางทีส่งสารไปก็ต้องอีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง อ่านหนังสือออกด้วยนะครับถึงจะส่งสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็กลายเป็นแบบใหม่ก็คือว่าความรวดเร็วที่มันเกิดจากการเทคโนโลยีนะครับมันสามารถเชื่อมโยงทุกอย่างได้แล้ว ยิ่งในยุค เอ ไอ เนี่ย พูดคนละภาษาก็สื่อสารกันได้นะครับ เอ ไอ มันแปลให้โดยอัตโนมัติเลยพูดปุ๊บแปลปั๊บพูดปุ๊บแปลปั๊บนะครับนี่ก็คืออิทธิพลของ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้ นะครับแล้วก็สิ่งอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีสื่อมีสื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะ สื่อก็คือ เราสามารถที่จะ มีบทบาทต่างๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ใครดูทีวีไหมมันก็ไม่มีใช่ไหมครับตอนนี้มันก็เลยมีเรื่องของการจะเป็นสื่อจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆน่าสนใจเหมือนกันนะครับตอนนี้คนเชื่ออินฟลูเอนเซอร์มากกว่าเชื่ออาจารย์นะครับ เต็มไปหมดเลยเต็มอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วเก่งไหมก็คงเก่งจริงฮะอาจารย์คงสู้ไม่ไหวนะครับแต่ถามว่าอาจารย์ก็มีความรู้เหมือนกันแต่ว่า บทบาท อาจจะไม่ popular เท่าอะไรเงี้ยเออสื่อมันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญครับมันต้องโปรโมตตัวเองผมก็ต้องควรจะต้องโปรโมตตัวเองขึ้นมานะครับให้มันดูมีดูมีความน่าเชื่อถือหรือว่า มีความเก่งในด้านต่างๆครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องไปสอบ สอบ จบนะมันจะเรียกเรียกเรียกว่า literacy นะครับ digital literacy มันจะมีเรื่องของ media literacy ด้วยก็คือว่าตอนเนี้ยคุณต้องรู้รู้ทันสื่อด้วยนะครับ เป็นเป็นบทหนึ่งเลยนะคุณต้องเข้าเข้าทันสื่อเพราะว่า มันมีเยอะครับมันมีเยอะคุณจะต้องจัดการสื่อเหล่านี้ให้ได้ นะครับ บางทีเราโดนหลอกก็มีนะบางสื่อมันก็หลอกเรานะครับตอนนี้เต็ม Facebook ไปหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนิยามนะฮะ นิยามที่มันจะต้องรู้ก็คือว่าหนึ่งคือมันเรื่องของสื่อนี่แหละนะครับสื่อเนี่ยมันก็คือ มีเดียนะ มีเดียให้จำไว้สื่อคือมีเดียคือ สิ่งที่อยู่ตรงกลางครับ ที่เอาไว้คอยสื่อสารอย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์อย่างเงี้ยมันจะมันคือมีเดียคือตรงกลางที่เราสามารถไปรับข้อมูลข่าวสาร นะ ซึ่งสื่อเนี่ยถ้ามองในเรื่องของกริยาเนี่ยคือการติดต่อสื่อสารกันการสื่อความหมายการชักนำ นะครับ หรือถ้ารูปแบบของ เอ่อนามเนี่ยก็คือว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถให้เราทำให้เราสามารถ เอ่อเชื่อมต่อกันได้นะครับอย่างเช่นจดหมายอย่างเช่นพ่อสื่ออย่างเงี้ยเออเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามรูปแบบของ พจนานุกรมนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ อ่ะทีนี้ในในเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเขาเรียกว่าแบบจำลองของเบอร์โลนะครับ มันจะเป็นแบบจำลองว่า เราเนี่ยเป็นผู้ส่งสารเนี่ย เราจะเอาสิ่งต่างๆเนี่ยไปถึงผู้รับสารได้ยังไงนะครับจริงๆมันมีเรื่องที่ซับซ้อน แทรกอยู่ในนั้นหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น เราจำเป็นที่ต้องเอาความคิดของเราเนี่ย ปรุงแต่งมันปรุงแต่งแล้วเข้ารหัสครับเข้ารหัสหมายความว่าก็เปลี่ยนความคิดของเราให้มันอยู่รูปแบบสื่อให้ได้ โอเคไหม รูปแบบของสื่อ พอเนี่ย source เนี่ยเปลี่ยนเป็น message ละ มีการ encoding encoding ก็คือว่ามีการเข้ารหัสจริงๆอาจจะเป็นการเขียนเป็นอะไรเงี้ยตามความคิดของเรานะครับเพื่อให้มันออกมาอยู่ในรูปแบบของ message message ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้อีกฝั่งเข้าใจได้นะครับก็คือก็ส่งผ่านช่องทางหรือว่าผ่านทาง channel นะครับ channel มันอาจจะเป็นอันนี้มันอาจจะบ้านๆหน่อยก็เป็นตากายสัมผัสดมกลิ่นปากหูอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งฝั่งรับเนี่ยมันควรจะต้องมีความเข้าใจที่ เท่าเทียมกันด้วยนะครับก็คือมีการ decoding ความเข้าใจเราเพื่อให้มันไม่เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด นะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในการสื่อสารของเราจริงๆในโลกปัจจุบันนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกไปนะครับให้ให้เราจำ ในข้อสอบเราจะถามว่าเนี่ยถ้าเราจะสื่อสารกันเนี่ยมันมันจะมีช่องทางอะไรบ้างมันจะมี source ใช่ไหมมี receiver นะครับมันก็จะมีช่องทาง หรือ media เนี่ย media ช่องทางนะครับแล้วก็ message นี่เรามารู้จัก source ก่อน source คือผู้ส่งสารนะครับ ผู้ส่งสารคือผู้ที่ นำนำสิ่งที่ต้องการเนี่ยนำไปเผยแพร่ให้แต่ละคนเข้าใจเนาะ ซึ่งเราก็ต้องมีการทำ encoding หรือ encoder นะครับ ในการเข้ารหัสความเข้าใจของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งในการ ทำเหล่านี้ ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมีสื่อหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าสื่อดิจิตอลใช่ไหม เราจะแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้อยู่อยู่ในรูปแบบของรหัสดิจิตอล นะครับรหัสดิจิตอลคือมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ที่คุณดูมือถือต่างๆทุกอย่างเป็นศูนย์หนึ่งหมดเลยนะ ถูกบีบอัดไว้นะครับแล้วก็ คอยที่จะส่งให้พวกคุณนะครับ อย่างเช่นเสียงวิดีโอเนื้อหา document ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลใช่ไหมครับดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องสื่อสารกันก็คือว่าผู้รับสารเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีช่องทางต่างๆในการรับสื่อดิจิตอลพวกนี้ด้วย นะเช่นมือถือเราเนี่ยก็สามารถ รับอะไรได้บ้างข้อความภาพเสียงวิดีโอ นะครับกลิ่นรับได้หรือยัง อนาคตอาจจะรับได้นะครับอันนี้ยังวิ่งไปได้แบบนี้ก่อน นะ ดูรูปนี้นะครับ โอเค รูปนี้มันมีการเสริมขึ้นมานิดนึงก็คือมีเรื่องของ feedback ผู้รับสารสมัยใหม่เนี่ยสามารถที่จะ feedback sender ได้เลยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเหมือนวิ่งมาช่องทางเดียวแล้วรอ แล้วก็ แล้วก็ให้ผู้รับสารเนี่ยกลายเป็นผู้ส่งสารใหม่อะไรเงี้ยนะ เราสามารถใช้ feedback ได้ เนี่ยเราจะถามประมาณนี้ครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะ ว่าว่ามัน มันอาจจะมันอาจจะไม่ใช่เป๊ะๆอย่างนี้นะครับ แต่มันจะประกอบด้วยสาระสำคัญตามนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือความสำคัญนะครับ อันนี้ก็ลองลองไปอ่านเอาเองนะครับ ว่ามันสำคัญในรูปแบบไหนบ้าง บางทีการสื่อสารเหล่านี้มันก็เป็นการหลอมรวมหรือว่า มันก็มีสองอย่างนะ ล้างสมองก็มีนะ สื่อบางอย่างเราไว้ล้างสมองคุณนะ ให้คุณมีความเชื่อตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องระวังด้วย นะ อย่างเช่น ทำไมเด็กยุคนี้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ คือมันเกิดจากการหลอมรวมของสื่อเหล่านี้แหละนะครับ แต่ละยุคมันก็หลอมรวมไม่เหมือนกันทัศนคติก็ไม่เหมือนกัน มันก็เกิดปัญหา ผมไม่เข้าใจคุณคุณไม่เข้าใจผมเนี่ยมีปัญหาทันทีนะครับ เพราะมันเกิดจาก การสื่อสารในแต่ละยุคนะ คุณอาจจะมีความคิดที่ถูกต้องในยุคนี้ แต่ผม ผมเป็นคนรุ่นเก่าเนาะผมไปคุยกับคุณผมอาจจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราต้องเราจำเป็นต้องเข้าใจกันแล้วกัน อย่าโดนสื่อหลอกมาก นะโดนสื่อหลอกมาก มันเป็นกลวิธีในการควบคุมมนุษย์อย่างหนึ่งนะครับการใช้สื่อ อ่า รูปแบบนะครับมันมีสองปัจจัยนะครับ ในรูปแบบของเวลานะครับยกอย่างเช่น ถ้าคุณมองรูปแบบการสื่อสารเนี่ยในรูปแบบของเวลาคือว่ามันทันทีทันใดไหมอ่าถ้าทันทีทันใดเรียกว่า synchronous ครับก็คือว่าโทรศัพท์หากันคุยโต้ตอบกันวิดีโอคอลผ่านกัน แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่แบบ ใช้แบบ asynchronous ก็คือว่าไม่ต้องการตอบโดยตรงอย่างเช่น ส่งอีเมลหาอาจารย์นะครับ ส่งแชท ผ่านแอป นะ ก็คือไม่จำเป็นต้อง รวดเร็วขนาดนั้นเรียก asynchronous รอได้นะครับ เหมือนคุณส่งการบ้านเนี่ยคุณก็รอผมตรวจอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามองในรูปแบบของสถานที่นะ มันจะมีรูปแบบของ in person ก็คือว่าต้องอยู่ในที่ที่เดียวกัน ใช่ไหม ก็คือคุยกันอยู่ในห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า in person แต่ถ้าแบบ roam ก็คืออยู่คนละสถานที่ นะฮะสามารถติดต่อกันผ่านสื่ออย่างอื่น เช่นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับรูปแบบที่ฮิตที่สุดตอนนี้ก็คือรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็คือใช้แพลตฟอร์มดิจิตอลต่างๆ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆในการพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการสื่อสารแบบใหม่นะ ที่มัน เริ่มเป็น norm ละ เริ่มแบบ เป็นปกติละพวกคุณใช้กันแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับคือเวลาจะ ใส่ความเห็นอะไรก็ ไปแชทกันเลยอ่ะไปโพสใน Facebook กันเลย อยากแสดงอะไรก็โพสใน TikTok ไปนะครับนี่คือรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนะ โอเคอันนี้ขออันนี้ค่อนข้างกังวลใจนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ มันเป็นปัญหานิดหนึ่งในยุคนี้นะก็คือว่า ระดับพื้นฐาน การสื่อสารเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมันมันต้อง คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องของ formal communication บางอย่างเนี่ย เวลาคุยกับผู้ใหญ่หรือคุยกับอาจารย์อะไรเงี้ยครับมันควรจะมีรูปแบบที่เป็นทางการระดับหนึ่ง แต่ถ้า informal มาเลยเนี่ยเวลาคุณส่งงานคุณพิมพ์มั่วๆมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างทำงานยาก ดังนั้นการเรียนในระดับมหาลัยเนี่ย เราจะเรียนเพื่อให้เราสามารถที่จะ สื่อสารกันในรูปแบบ formal ได้ครับ เอาละคุยเล่นคุยหัวกันได้ happy ครับแต่เวลาคุณไปทำงานเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น งั้น การทำอะไรอย่างเช่นการส่งงานการส่งการบ้านต่างๆที่ผมให้ส่ง มันก็เป็นรูปแบบการฝึกนะครับ การเรียนออนไลน์ แล้วต้องเปิดกล้องอย่างเงี้ยครับ บางทีมันเป็นการสื่อสารแบบ formal นะเช่นคุณแต่งตัวอะไรมาก็ได้ ยังไม่ได้พูดเลยนะแค่เปิดกล้องมาเนี่ยคุณแต่งชุดนอนมาเนี่ย การสื่อสารเนี่ยมีปัญหาแล้วนะ นี้เราต้องเรียนรู้พัฒนาไป อีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบของไม่เป็นทางการนะครับก็คืออ่ะสบายๆไม่มีรูปแบบ นะครับ คุยเล่นกันได้อย่างนี้ก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับแต่ว่า พอมันอยู่ในสังคมหรือมันพอในมันอยู่ในรูปแบบของกระบวนการการเรียนการสอนหรือกระบวนการทำงาน ผมว่าการทำตัวหรือการพูดคุยแบบ formal เป็นการสื่อสารที่สบายใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ตรงนี้นะเช่นผมจะสอนผมใส่สูทเลยหล่อมาเลยนะครับ กับผมใส่เสื้อกล้ามมาสอนเนี่ยมันก็ต่างกันเห็นไหม อาจใส่เสื้อกล้ามอาจจะสอนสนุกกว่า แต่ถ้ามองรูปแบบการทำงานเนี่ยมันก็ต้องทนนะครับเราต้องมีเสื้อหน่อยใส่สูทมาหน่อย อันนี้คล้ายๆเดิมนะครับอันเดิม การสื่อสารแบบ เล็กน้อยนะครับมีมีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับ Group Communication มันก็พูดกันคนละแบบนะเวลาคุณมาคุยกับผมตัวต่อตัวมันก็พูดอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าเวลาผมสอนคุณเยอะๆหรือสอน บรรยายบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้การสื่อสารอีกแบบหนึ่งใช้ภาษาอีกแบบ นะครับ ก็ต้องฝึกเรื่องพวกนี้ มันก็ฝึกในทุกวิชา คุณก็ค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วก็ใช้สารสนเทศในการช่วยเหลือด้วยนะครับเช่นใช้รูปแบบการออนไลน์หรือว่า มี presentation presentation อะไรเพื่อให้คนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น โอเคมันก็จะซ้ำๆกันนะ อ่าทีนี้มันมีรูปแบบที่ แปลกใหม่ขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของ วี อาร์ นะบางทีเนี่ยแต่มันยังมาไม่ถึงหรอกนะมันก็จะเป็นแบบรูปแบบ virtual reality มากขึ้นนะครับเห็นคน อยู่ในแว่นนะอยู่ในแว่นนะเห็นคนเห็นกราฟิก เหมือนจะ work แต่ไม่ work นะครับ ตอนนี้มันเป็น เอ อาร์ นะครับ augmented มากกว่าก็คือว่าอ่ะ มี information อยู่ในแว่นนี่แหละแต่ว่าก็ยังคุยกับคนจริงๆอยู่นะ โอเคอันนี้ผม คิดว่าสบายนะฮะทุกคนเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับเขาก็จะให้คุณบังคับให้คุณอ่าลองเข้า Facebook ดูสิอ่ะอันนี้เราก็มีการบ้าน ในการทำเนาะ มีเครือข่ายสังคมของตัวเองนะครับ เล่น X ไหมไม่ใช่ Twitter แล้วเนาะเป็น X นะครับความยาวนี้มันก็เกินหนึ่งร้อยสี่สิบตัวอักษรแล้ว YouTube อ่ะให้กดไลค์ไปแล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเหมือนกันครับการทำคอนเทนต์ต่างๆใครอยากเป็นยูทูบเบอร์อยู่ไหมครับ การแข่งขันมันก็สูงขึ้นนะผู้ชมก็กลุ่มเดิมนะฮะต้องทำยังไงอ่ะเออครับเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับติ๊กตรง TikTok นะครับ Instagram บางคนเป็นเซเลบนะครับเขาใช้ Instagram ในการ สื่อสารกับผู้คนนะเขาจะไม่ใช้ Facebook นะเพราะ Facebook แบบมีแต่คนแก่นะฮะ ไม่ใช่ Instagram นะ อ่ามีข้อสอบนะครับในหน้านี้มีข้อสอบอย่างเช่นเขาถามว่า เนี่ยเวลาคุณจะ mention คนคุณคุณต้องคุณต้องใช้อักษรอะไรในการ mention คน นะ mention กับ tag นะครับอ่าโอเค ก็ใช้เครื่องหมาย at ใช่ไหมฮะ แล้วอย่าง hashtag คืออะไรนะครับ hashtag ก็คือการกำหนดหัวข้อที่มันใกล้เคียงกันนะครับเพื่อการสืบค้น ย้อนหลังนะครับ hashtag แต่ตอนนี้อีลอน มัสก์บอกว่า ให้ยกเลิก hashtag แล้วได้แล้วนะครับโบราณนะฮะเดี๋ยวนี้เขาใช้ เอ ไอ ในการแยกคอนเทนต์แล้วนะ อีโมจิ emoticon นะครับคืออะไร สติ๊กเกอร์คืออะไร ใครจะคิดว่า แค่ส่งสติ๊กเกอร์มันแทนการสื่อสารได้ แบบ formal ก็มีนะ บางที บางทีอ่ะบางทีเราคุยงานแต่เขาส่งสติ๊กเกอร์มาก็มีเหมือนกันเป็นแบบการสื่อสารอีกแบบนึง โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของผลกระทบนะครับว่าเราจะสามารถที่จะรักษา ตัวตนยังไงนะครับให้มันมีการสื่อสารที่ค่อนข้าง ปลอดภัยนะครับก็คือเรื่องของผลกระทบนะฮะ อย่างที่บอกครับว่ามันมีทั้ง ด้านดีด้านเสียนะ ความประณีตนะครับ ความประณีตก็คือรู้ว่าเราสื่อสารกับใคร ใช่ไหมรู้ว่าเราสื่อสารใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมนะครับมีลำดับใจความที่เข้าใจง่าย ครับก็ทำให้การสื่อสารมันรอดนะมันอาจจะไม่ได้แบบ perfect แต่มันก็จะรอดไปได้นะครับ ช่องทางที่เหมาะสมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเช่นโอ้ บางทีบางทีนักศึกษาก็อยากได้ไลน์ผมนะผมก็เอ้ยมันมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าไลน์มันค่อนข้างแบบ instant เกินไปนะครับ ผมว่า โพสต์ใน Classroom ได้ไหมครับอย่างเงี้ยนะ เพราะบางทีมันไม่จำเป็นต้องทันทีทันใด ถูกกาลเทศะนะครับกฎระเบียบคำนึงถึงวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร สิ่งเหล่านี้ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าถ้านักศึกษา ในยุคใหม่ผมว่าสำคัญนะ นักศึกษาต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้นะครับ ในยุคที่แบบความรู้ เอ ไอ หรือความรู้ต่างๆมันเท่าๆกันแล้ว การสื่อสารนี่แหละจะเป็นคีย์ในการ ทำให้คุณโดดเด่นนะครับ อ่าก็จะมีสิ่งที่คุณควรจะรู้นะครับก็คือหนึ่งต้อง prevention ได้นะครับป้องกันใช่ไหม เช็คแหล่งที่มานะครับเรียนรู้เครื่องมือต่างๆนะฮะ ใช้วิธีตั้งค่าในการป้องกัน ป้องกันการโจมตี นะครับ ปกป้อง protection นะครับ อ่าก็ ปรับแต่ง config ดีๆนะในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเช่นให้เพื่อนดูได้ให้ Public ดูได้นะครับ ก็เรามาระวังความเป็น ข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองด้วย นี่ค่อนข้างสำคัญนะครับสองตรงนี้ค่อนข้างสำคัญทีนี้ก่อนจะโพสอะไรเนี่ยให้ใช้คำว่าไตร่ตรอง final decision นะครับ ก็คือไตร่ตรองก่อนครับว่าข้อมูลเนี่ยมัน มันโอเคไหมก่อนจะแชร์ไงหรือก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยคิดดีๆครับก่อนจะคลิกครับพอคลิกปุ๊บมันแก้ไม่ได้แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ได้ยากครับคือมันแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าพอมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตคือมัน มันก็คือไม่มีทางลบได้ ก็ระวังบางทีโดนโค้งโดนแคปนี่ก็ซวยนะ อ่าคัดสรรนะครับ คัดสรรก็คือ จะดูหน่อยนะฮะใครจะดูคอนเทนต์เราจะ add friend ใครเนี่ยก็ให้ดูหน่อยไม่ใช่รับหมดนะฮะรับหมดก็อาจจะมีปัญหาได้เรียกว่าการทำ filtering นะครับ คัดกรองก่อนกรองเพื่อนนะครับ หรือดูดีๆว่าหน้าเป็นเพื่อนน่ะ แต่โปรไฟล์มันใช่หรือเปล่าบางทีมันก็มาหลอกเราก็มีนะครับ โอเค ก็ นี่ก็ เจ็ด ซี นะครับก็ลองไปอ่านดูนะฮะ ว่า คุณสามารถที่จะใช้ เจ็ด ซี เนี่ยในการ สื่อสารได้ไหมนะครับก็ค่อนข้างดีนะ complete consistent consideration นะฮะ clarity clarity concrete Courtesy correct ดีเลยเอาแต่งมาให้แล้วเราจำไปเลยครับเราจำไปเลย อ่านเอานะฮะ โอเคสุดท้ายนะครับก็คือว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการ ประยุกต์ใช้การสื่อสารนะก็คือว่าต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราสื่อสารเนี่ย มันมัน มันเหมาะสมหรือไม่นะครับ มันเหมาะมันเหมาะสมหรือไม่นะครับเพื่อให้มัน ให้มันสามารถที่จะไปรอดอ่ะผมไม่ได้คิดว่าให้มัน perfect นะผมว่ามันรอด รอดในแต่ละการสื่อสารครับให้มันไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อการสื่อสารมันง่ายเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน มันไม่ได้แบบไต่ตองเหมือนแต่ก่อนมันทุกอย่างมันเร็วไปหมดนะครับงั้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นภายหลังก็คือเราควรจะต้องเข้าใจว่าการสื่อสารที่เราใช้เนี่ยมันเหมาะสมกับเราไหมนะแล้วเหมาะสมกับคนที่รับสารของเราไหมนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับบทนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ มีความเข้าใจในการทำความเข้าใจในการเรื่องของการสื่อสารยุคดิจิทัล ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ